สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ในสถานการณ์ตอนนี้ลุงพลควรทำอย่างไร จะทำอย่างไรต้องทำอย่างไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้มาดามหน่อยก็จะมาวิเคราะห์มาเล่ามาวิจารณ์มาแชร์ไอเดียมาแสดงความคิดเห็นให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะอ่า จากเหตุการณ์ที่ลุงพลนะพี่น้องเนาะจากเหตุการณ์ที่ลุงพลแกเป็นคนโด่งดังโด่งดังก็คือโด่งดังในกรณีที่สงสัยกลายเป็นสงสารก็เลยเกิดการแฮชแท็ก ก่อนหน้านั้นมีการแฮชแท็กมีการขึ้นทวิตเตอร์มีการแบนว่าโอเคความดังความโด่งความดังมันก็มีทางคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยล่ะค่ะพี่น้องอันนี้ก็เข้าใจอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่การนี้มันก็จะมีการแฮชแท็กขึ้นมาว่าแบนว่าไม่พอใจเห็นต่างคิดต่างทำได้ไงเอาชีวิตคนเสียชีวิตมาหากินนู่นนี่มันก็เป็นกระแสล่ะค่ะพี่น้องเนาะแต่คดีเองเราก็ยังรอรอว่าคดีจะปิดลงโดยยังไงการที่สงสัยจะกลายเป็นจริงหรือเปล่าการที่สงสัยมันจะเป็นแค่สงสัยจากแม่เขาเท่านั้นหรือเปล่าเราไม่รู้อันนี้เราก็รอคดีสำนวนคดีคนที่จะออกมาตอบได้จริงๆก็คือจากทางตำรวจเท่านั้นแหละค่ะว่าคดีจะเป็นอะไรยังไงเราก็รอฟังขณะเดียวกันก็คือความโด่งดังของลุงพลเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ล่ะค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ความโด่งดังคนที่มีคนติดตามคนที่ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันก็มีต่างๆความคิดต่างๆเราก็รับได้เข้าใจค่ะพี่น้องคะแต่คราวนี้มาดามหน่อยต้องการที่จะ ออกมาแชร์ค่ะพี่น้องคะออกมาแชร์แสดงความคิดเห็นแล้วก็แนะนำแล้วก็อยากให้เป็นล่ะค่ะอันนี้คือในส่วนตัวส่วนตัวกรณีที่มาดามหน่อยดูข่าวตั้งแต่ต้นจนจบตอนนี้สี่เดือนกว่าแล้วก็ยัง ส่วนของคดีก็ยังไม่คืบหน้าแต่โอเคคดีก็ปล่อยให้เป็นทางคดีไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่สิ่งที่ <coughs> พวกเราเห็นทุกวันนี้ก็คือความโด่งดังนั่นแหละค่ะความโด่งดังจะเล่าในส่วนที่ความโด่งดังในส่วนคนที่เห็นด้วยค่ะพี่น้องคะคนนิยมชมชอบมาดามหน่อยจะมาเล่าในส่วนที่ทางฝั่งคนที่นิยมชมชอบเห็นด้วยนี่แหละค่ะก็เลยอยากจะหยิบ มาวิจารณ์มาเล่าสิ่งที่ควรทำต้องทำน่าจะทำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาจังเอาจังซีแล้วกันน่าจะทำก็คือ <coughs> ในเมื่อลุงพลโด่งดังกระแสมันก็ตามมาไม่ว่าเป็นใครก็ตามล่ะค่ะพี่น้องค่ะความโด่งดัง ความโด่งดังมันก็คู่กับการที่มีคนแอนตี้มีคนไม่เห็นด้วยมันก็เป็นปกติแต่ความโด่งดังของลุงพลเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดังชั่วข้ามคืนก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะจากเด็กหญิงวัยสามขวบเสียชีวิตปริศนาแต่ถูกสงสัยว่าเป็นผู้ทำการนี้โดยแม่ของน้องเองเนี่ยโอเคเราก็รู้ทุกคนก็รู้แต่ความโด่งดัง feedback กลับมาประชาชนให้ความสนใจสงสาร จากสงสัยกลายเป็นสงสารก็เลยกลายเป็นว่าลุงพลดังขึ้นมาการดังมันก็มีที่มาที่ไปของผลประโยชน์รายได้ล่ะค่ะพี่น้องขาแต่คราวนี้มันก็มีกระแสต่อต้านว่าโอเคจะแบนนะจะนู่นจะนี่นะแต่ แต่กระแสตรงนี้มันก็เท่าที่มาดามมาดามหน่อยติดตามข่าวมา ตั้งแต่ที่เกิดกระแสแฮชแท็กกระแสที่บอกว่าแอนตี้ลุงพลแบนลุงพลไม่ใช้ไม่ว่าลุงพลจะเป็นพรีเซนเตอร์อะไรยังไงจะไปที่ไหนอะไรอย่างนี้จะบงจะแบนแต่มันก็ไม่ได้ผลอันนี้มาดามหน่อยยืนยันว่าดูข่าวแล้วกระแสพวกนี้มันไม่ได้ผลไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรให้ลุงพลเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรอ่าสมมติว่าคลิปนี้มาดามหน่อยเป็นลุงพลมาดามหน่อยก็จะบอกว่ากรณีที่ดังชั่วข้ามคืนมาดามหน่อยเองลุงพลเองนี่แหละค่ะก็คือเป็นตาสีตาสาที่ไม่รู้กฎหมายนู่นนี่อะไรก็ตามแต่สิ่งที่มาดามหน่อยอยากแนะนำลุงพลทำ <coughs> ก็คือว่าการที่เราโด่งดังมันก็ช่วยไม่ได้การที่เป็นคดงคดีเราก็ไม่รู้ไม่มีใครนั่งพิสูจน์ให้ตอนนี้ว่าเป็นจริงตามที่สงสัยหรือเปล่าขณะเดียวกันการเงินการทองการดำรงชีวิตมันต้องมีมันต้องไปล่ะค่ะพี่น้องสิ่งที่ต้องทำตอนนี้ทำได้ก็คือมีงานให้ทำก็ทำไปเถอะค่ะมีอีกหลายร้อยหลายล้านหลายแสนคนอยากโด่งอยากดังอยากมีเงินมีทองการทำมาหากินด้านนี้บางคนก็กระแสคิดว่าเอาคนสงเสียชีวิตแล้วมาทำการมาหาเงินหากินคิดผิดค่ะพี่น้องค่ะตั้งแต่ต้นจนจบนี่ก็คือลุงพลถูกใส่ความว่างั้นเถอะไม่ใช่เป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับตำรวจยังทำสำนวนคดีไม่ว่าชุดแรกชุดไหนก็ยังไม่มีคำว่าสงสัยต้องสงสัยจากลุงพลเพียงแต่ว่าคำว่าสงสัยเนี่ยเป็นผู้ถูกสงสัยจากแม่น้องผู้เสียชีวิตเท่านั้นเองฉะนั้น <coughs> ความกระจ่างความขาวสะอาดของลุงพลยังไม่มีใครรู้ฉะนั้นส่วนที่ลุงพลต้องทำตอนนี้ก็คือรับงานทำงานมี เอฟ ซี หลายคนที่คอมเมนต์ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่มาดามหน่อยทำคลิปเกี่ยวกับลุงพล เอฟ ซี ก็จะมีคนบอกว่าโอเคกลับไปอยู่บ้านเรานะกลับไปทำมาหากินบ้านเราดีกว่าถึงจะไปโด่งไปดังหรือจะไม่โด่งไม่ดังอะไรก็ตามเราก็กลับบ้านเรามีบ้านมีช่องดีแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะจากคอมเมนต์ของ เอฟ ซี มาดามหน่อยที่คอมเมนต์ใต้คลิปที่มาดามหน่อยอ่านเจอเพราะว่าคอมเมนต์มันเป็นพันๆคอมเมนต์เราบางทีอ่าน <coughs> อ่านไม่ได้หมดค่ะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยหยิบยกมาอย่างนี้ค่ะสิ่งที่ลุงพลควรทำตอนนี้ในสถานการณ์สถานการณ์นี้ก็หมายถึงว่าโด่งดังขนาดนี้มันก็ต้องมีฝ่ายลบฝ่ายบวกแต่คราวนี้เรามองที่ฝ่ายบวกกันแล้วกันลุงพลควรที่จะทำก็คือมีใครให้ทำงานมีใครยื่นโอกาสให้มีใครจ้างพูดง่ายๆพูดแบบภาษาธรรมดามีใครจ้างมีใครให้เงินเอาทุกงานค่ะแต่มันจะหนักหน่อยแต่มันเป็นงานที่พิจารณาดูแล้วว่าไม่เป็นผลต่อคดีไม่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเสียหายไม่ทำให้เป็นอันตรายต่อผู้คนที่พบเห็นในส่วนที่ของคดีค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องรับงานเพราะว่าเราต้องทำมาหากินอย่างที่บอกมีหลายร้อยหลายล้านพันคนที่อยากจะเป็นแบบนี้อยากจะโด่งอยากจะดังหาเงินพูดถึงหาเงินไม่ใช่แบบว่าอยากจะเป็นแบบ คดีสงสัยนะพี่น้องแยกแยะออกให้เป็นสองกรณีกรณีนี้ก็คือไหนไหนเขายื่นโอกาสให้แล้วเราก็เรื่องคดีก็คือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปส่วนเรื่องการทำมาหากินมันมีวิกฤตเป็นโอกาสมันมีผู้ยื่นให้แล้วเราก็รับค่ะพี่น้องคะอันนี้ด้วยความเคารพจาก เอฟ ซี ที่บอกว่าเออเอ่อเอ่อกลับบ้านเราเถอะไปอย่าไปทำนู่นทำนี่อย่าไปรับเลยนู่นนี่อะไรยังไงมาดามหน่อยขอแย้งนิดนึงค่ะว่าช่วงนี้มันเป็นโอกาสมันเป็นวิกฤตเป็นโอกาสหลายคนที่อยากมีตรงนี้อย่าไปอย่าไปเอี่ยวถึงคดีเพราะว่าเรามาพูดในช่วงที่ขณะนี้ดังแล้วเนี่ย ดังในส่วนคนที่เห็นด้วยเนี่ยแหละค่ะเราก็พยายามที่จะบอกว่าสิ่งที่ประชาชนสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเงินไม่ว่าจะเป็นผู้ใจบุญสุนทานใจดีอะไรที่เขาเห็นแล้วอย่างที่บอกเห็นในกรณีที่เกี่ยวกับคดี อันที่สองก็คือไม่เกี่ยวกับคดีเนี่ยเขาให้มาเราก็รับเถอะไม่ว่าเขาจะจ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์นี่เป็นความ ความสามารถของลุงพลล้วนๆไม่ได้เกี่ยวกับคดีไม่ได้เกี่ยวกับไปกระทบกระเทือนอีกฝ่ายหนึ่งผู้เสียหายไม่ได้ทำให้ผู้เสียหายมีปัญหารับไปเถอะค่ะทำไปเถอะค่ะมีใครหยิบยื่นให้จ้างเป็นพรีเซนเตอร์เป็นนักร้องไปโชว์ตัวไปทำนู่นทำนี่ไปโดนแบบจากคุณอุ๊บวิริยะมอบหมายให้นู่นนี่รับเถอะค่ะช่วงนี้คุณก็ต้องอดทนนิดหนึ่งคำว่าอดทนคืออะไรอดทนต่อแรงเสียดสีต่อต้านหรืออดทนในการทำงานเพราะว่าตาสีตาสาแล้วมาโด่งดังก็การปรับตัวก็คิดว่าโอเคมันยังไม่ได้ปรับตัวที่จะเป็น professional ที่จะบอกว่าโอเคฉันดีเลิศฉันทำถูกต้องมันไม่ใช่แต่ character ที่คุณมีตอนนี้การกระทำของคุณตอนนี้ของลุงพลตอนนี้ของป้าแตนตอนนี้เป็นที่โอเคยังไม่มีข้อติยังไม่มีสิ่งที่จะทำให้ก่อเหตุที่อันตรายใดๆหรือไม่ก็เป็นเหตุที่ทำให้ หลงอำนาจหลงละเลงมีเงินมีทองแล้วหลงมีนู่นมีไม่ไม่เพราะว่าตอนนี้เราเห็นเห็นตั้งแต่ต้นจนตอนนี้สี่เดือนกว่าลุงพลก็คือยังเป็นคนเดิมอันนี้ยังยืนยันการ character ของเขาอะไรยังไงมาดามหน่อยยืนยันว่าใครที่หยิบยื่นโอกาสให้นั่นหมายถึงเงินเพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัวเพราะต่อไปเราไม่รู้ลุงพลจะเป็นผู้ ขาวสะอาดหรือจะเป็นผู้ ต้องเป็นผู้ที่ แม่สงสัยเป็นตามนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่มีใครรู้เพราะว่าในอนาคตตำรวจที่จะออกมาบอกเท่านั้นแต่ขณะนี้ขณะนี้ณวันนี้เราต้องรับค่ะพี่น้องค่ะด้วยความเคารพ เอฟ ซี ที่แนะนำอย่างอื่นก็คือช่วงนี้สิ่งที่ลุงสถานการณ์นี้สิ่งที่ลุงพลต้องทำนี่ก็คือรับเถอะค่ะในสิ่งที่ประชาชนหยิบยื่นโอกาสให้ไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรอย่าไปสนคำครหานินทาว่าหากินกับคนตรงคนตายหรือหากินกับเด็กหากินกับนู่นกับนี่มันเป็น character ที่เขาต้องการที่จะจ้างเราเป็นเช่นพรีเซนเตอร์เช่นนักร้องเช่นไปออกตัวโชว์ตัวมันเป็นเงินทั้งนั้นได้มากได้น้อยเราก็เอาค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่อยากแนะนำก็คืออยากจะให้กำลังใจเรากันก็คือตอนนี้อาจจะนึ่งแหละเพราะว่าคุณเป็นคนดังลุงพลป้าแตนเป็นคนดังแน่นอนไปไหนมาไหนมันก็จะเหมือนกับว่าประชาชนเข้ามาติดตามนู่นนี่ไม่ว่าจะเป็น ประชาชนที่ติดตามทาง ใกล้ตัวหรือทำทางอินเทอร์เน็ตอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับว่าโอเคมันจะเบียดเบียนความที่เป็นส่วนตัวเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นเพราะว่าลุงพลดังดังเพราะโซเชียลค่ะพี่น้องค่ะกับการที่ดังเนี่ยก็คือมียูทูบเบอร์มีหลายช่องมีทีวงทีวีก็เสนอข่าวคุณถึงได้ดังตอนนี้มันก็เป็นการอัตโนมัติ protect คุณไปด้วยนี่แหละค่ะกับการที่คดีสงสัยมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คุณโด่งดังการโด่งดังมันก็ต้องมีที่มาที่ไปของความไม่ดีเราก็ต้องอดทนและที่สำคัญคือคุณไปนู่นไปนี่ก็มีคนเข้าประชิดตัวเข้ามาหาเข้ามานู่นมานี่สิ่งที่คุณต้องอดทนก็คือคุณต้องอดทนให้มันมากขึ้นร้อยเท่าพันเท่ากับการที่คุณจะมีเพราะว่าอะไรประชาชนมีความชื่นชมคุณนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่เขาก็เข้ามานู่นนี่อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดไปบ้างอาจจะทำให้คุณไม่พอใจไปบ้างอาจจะทำให้คุณอารมณ์เสียหรือความเหนื่อยการเหนื่อยจะทำให้คุณมีปัญหาบ้างอันนี้ก็ต้องอดทนมาดามหน่อยแนะนำว่าต้องอดทนให้มันมากมีความมีความอดทนสูงมีการที่ ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นสิ่งที่เป็น character ที่ต้องทำค่ะพี่น้องค่ะอย่างเช่นป้าแตนเนี่ย ให้ให้ใจไปเลยกรณีที่ป้าแตนไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดป้าแตนยิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่กลบเกลื่อนทุกอย่างลบเลือนในสิ่งที่กรหานินทาลบเลือนในสิ่งที่โกรธเกลียดเครียดแค้นอะไรก็ตามรอยยิ้มของป้าแตนนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ โลกสดใสก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่คราวนี้อย่างที่บอกมาดามหน่อยว่าสถานการณ์แบบนี้ลุงพลต้องรับต้องทำต้องทำงานเพราะอนาคตเราไม่รู้ว่าคุณจะ ติดเรื่องนี้หรือเปล่านู่นนี่หรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องคะแต่ตอนนี้มีประชาชนมีผู้ใจดีมีเจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้ามีทีวีช่องมียูทูบเบอร์เสนออะไรยังไง มีใครให้ข้าวให้ของคุณก็ต้องรับต้องรับค่ะเพราะตอนนี้มันวิกฤตเป็นโอกาสแล้วโอกาสแบบนี้มันจะหาไม่ได้โอเคเรื่องคดีเราก็รู้ไม่มีใครอยากเจอหรอกค่ะไม่ต้องมาราม่ามาดามหน่อยว่าเออไปนิยมชมชอบคดีเราไม่รู้ว่าลุงพลผิดหรือถูกเราไม่รู้แต่คำว่าสงสัยกลายเป็นสงสารมันก็เลยทำให้ลุงพลดังขณะเดียวกันความดังเรามาแยกแยะก็คือความดังความดังก็คือทุกคนก็อยากมีเงินมีทองล่ะค่ะเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวมีเล็กมีน้อยมีมากมีมายก็เอาเพราะว่ามันเป็นโอกาสแล้วโอกาสมาถึงคุณแล้วคุณต้องทำนี่สิ่งที่อยากแนะนำสถานการณ์แบบนี้ต้องทำต้องเอาต้องรับแต่อดทนหน่อยเหนื่อยหน่อยสักพักหนึ่งเหนื่อยตอนนี้สักพักหนึ่งก็คงจะอยู่ตัวแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่บางคนก็จะมองว่าเออเออเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่ไม่ต้องเป็นห่วงลุงพลนะอันนี้ถ้ามาดามหน่อยพูดแทนลุงพลมาดามหน่อยก็จะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแทนลุงพลหรอกค่ะเพราะว่าหนึ่งละแต่ก่อนลุงพลก็คือลำบากยากจนไปกรีดยงกรีดยางไปรับจ้างนู่นนี่ก็ได้แค่วันละร้อยสองร้อยสามร้อยแค่นั้นเองก็ไม่ได้ยากมากมายแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ลำบากอย่างกรีดยางเท่าที่รู้ก็ออกออกจากบ้านตั้งแต่ตีสองตีสามไปกรีดยงกรีดยางล่ะค่ะกว่าจะได้เงินสองสามร้อยมานี่ก็ทำให้ลำบากเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันตอนนี้มันเป็นโอกาสแล้วคุณก็ย่องย่อง ย่อมรับการทำงานมันก็ย่อมหนักเพราะว่าหนึ่งละเจอผู้คนอาจจะขาดอิสรภาพตัวเองโอเคเราก็อดทนสักพักหนึ่งเราก็จะอยู่ตัวคำว่าอยู่ตัวก็คือถ้าไม่มีคนนิยมไม่มีใครนิยมหรือนิยมลดน้อยลงมันก็ไม่ได้เสียหายเพราะว่าลุงพลไม่ใช่คนที่จะมาตั้งเป้าว่าเออใช้ต้องต้องรวยเป็นร้อยล้านพันล้านฉันต้องอยู่ให้อยู่ในสื่อไปตลอดชีวิตมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นตาสีตาสาที่โด่งดังขึ้นมาในสิ่งที่สงสัยกลายเป็นสงสารแล้วคนส่วนมากก็คือให้ความนิยมให้ความชื่นชอบเขาติดตามเขานี่มันก็กลายเป็นคนโด่งดังขึ้นมานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะในสิ่งที่ควรทำก็คือรับเถอะค่ะรับงานรับไปอันไหนที่มันไม่เกี่ยวกับคดงคดีไม่ทำให้เกิดมีปัญหากับอีกฝ่ายหนึ่งเพราะมันเป็น character ตัวเองเป็นความสามารถของตัวเองร้องเพลงออกอีเวนต์ไปเดินแบบเดินแสดงน้องแสดงหนังทำอะไรก็ตามที่เขาหยิบยื่นให้เป็นโฆษณาเป็นแบรนด์ของ คนอื่นที่เขาจ้างมารับเพราะอันนี้มันไม่เกี่ยวกับคดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่สิ่งที่ลุงพลต้องทำแล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่ามันมีเพียงพอคนอาจจะไม่นิยมชมชอบหรือคนจะลดน้อยลงหรือคนอาจจะไม่ติดตามต่อไปค่ะพี่น้องถ้าต่อไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าลุงพลไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่จะขั้นเป็นรวยมหาเศรษฐีตอนนี้เขามีอยู่มีกินเช่นเขามีบ้านมีช่องจากผู้ใจดีที่ให้มาแล้วมีข้าวมีของในบ้านครบตามที่ คนทั่วไปต้องการแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเคส่วนเงินทองขณะนี้เราก็เก็บออมรอมริบเก็บหอมรอมริบจากการโฆษณาการที่คนอื่นหยิบยื่นให้มันก็จะน่าเป็นการพอเพียงหลังจากนั้นแล้วมาดามหน่อยแนะนำว่าถ้ากระแสมันลดถ้าโอเคคนนิยมน้อยลงมันมีอยู่แล้วล่ะค่ะต่อไปเนี่ยเราก็กลับไปอยู่บ้านเรากลับไปอยู่บ้านเราแล้วก็อย่างที่บอกว่าลุงพลกับหมอปลาที่คุยกันก่อนหน้านั้นที่บอกว่าโอเคกลับไปอยู่บ้านกกอกแล้วก็จะทำไก่ย่างเพราะแต่ก่อนก็คือไก่ย่างนายพลเพราะเขาก็เป็นอาชีพนี้ที่เคยทำมาอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าลุงพลทำมาก่อนหน้านั้นแต่คราวนี้คือถ้าตอนนี้กระแสมันลดหรืออะไรไม่ได้มีอีวงอีเวนต์ไม่ได้ออกงานอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีบ้านมีช่องอยู่อยู่กับครอบครัวมีความสุขกลับมาอยู่บ้านเรามาอยู่บ้านเราแล้วก็ค้าขายซะทำไก่ย่างอย่างที่บอก ไก่ย่าง ลุงพล ไก่ย่างนายพลกกอกโอเคไก่ย่างลุงพลกกอกตามตามที่บอกว่าอยากตั้งชื่อประมาณนี่เป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องค่ะกลับมาอยู่บ้านเราก็สบายสบายไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็คนเอคนอื่นที่จะบอกว่าโอ้แบนลุงพลหรือไม่ก็อีกหน่อยก็ดับโอ้ยอีกหน่อยก็ไม่มีใครสนใจไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าสิ่งที่ลุงพลเท่าที่ดูเหตุการณ์นี้คิดว่าลุงพลก็คิดแบบเรานี่แหละคิดแบบมาดามหน่อยหรือคิดตามคนไหนที่คิดแบบกลางๆนี่แหละค่ะก็คือไม่ต้องห่วงหรอกค่ะเพราะว่าหนึ่งหละเขามีบ้านมีช่องมีที่อยู่ที่กินมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหลังจากนั้นแล้วก็รอรับแขกโอเคแขกก็คงจะเวียนเวียนไปบ้างในบ้านกกอกเราก็ขายไก่ย่างหากินไปตามปกติเพราะว่าเราคิดว่าลุงพลทำได้ในเหตุการณ์ที่บอกว่ากลับไปอยู่บ้านแล้วค้าขายขาย ข้าวเหนียวขายไก่ย่างเพราะว่าเป็นอาชีพเดิมที่เคยทำอยู่แล้วแล้วก็คนก็คงจะผ่านไปผ่านมาคนรู้จักแล้วนี่บ้านกุกกอกหรือเป็นกุกกอกกกอกกับสตอรี่มันก็มันก็เป็นไปได้แต่คราวนี้ก็คือถ้ามาทำตรงนี้ก็อยู่บ้านรับแขกไปเป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องคะอันนี้คือสิ่งที่ควรทำถ้า กระแสตกหรือไม่ตกหรืออะไรก็ตามก็อยากจะเล่าเป็นกลางๆว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงลุงพลหรอกค่ะเพราะว่าหนึ่งละเขาเป็นคนที่มีแล้วครบแล้วตอนนี้เพราะว่าประชาชนหยิบยื่นให้โอเคในอนาคตจะเป็นแบบไหนเราก็รอฟังส่วนของคดีเราก็รอฟังอยู่ดีละค่ะจากนั้นก็คือลุงพลกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ไปค้าขายขายของกินอยู่บ้านนั่นเป็นสิ่งที่ perfect สำหรับชีวิตแล้วค่ะพี่น้องค่ะสิ่งที่ลุงพล ต้องทำแบบนี้ล่ะค่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปมายในกรณีที่บอกว่าเออกเดี๋ยวมึงก็ดับเดี๋ยวกระแสก็ลดเดี๋ยวก็ไม่มีใครติดตามมึงก็ไม่ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าคนที่ให้คนที่ใจดีคนที่คิดในทางที่ดีเขาก็ให้อยู่วันยังค่ำเขาก็ไปให้กำลังใจอยู่วันยังค่ำล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้หรืออีกนานแค่ไหนในสิ่งที่คุณทำความดีลุงพลต้องทำความดีต้องต้องเป็น character แบบนี้ตลอดไปนี่รับรองครองใจประชาชนจะไม่มากไม่มายแต่ก็ยังครองใจประชาชนค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากแนะนำโอเคนะคะพี่น้อง อ่าคอมเมนต์ก็มีอ่านอ่านอยู่ค่ะแต่บางทีอ่านไม่จบอ่านไม่หมดเพราะมีคอมเมนต์เยอะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ